แม่
ครับ
สุดเหวี่ยงไปเลยห่างกันนิดนึงเลยขอโทษ
ครับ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 ผม
สนุกเนาะ
สนุกครับ
โอ้ยรอบนี้ใส่ใส่เต็มมากนะ เห็นเหงื่อแล้วแบบยืนถึงหลังเวทีเลยอะ เอางี้ผมถามก่อนปกติคุณเป็นคนชอบเล่นเกมไหม
เล่นครับเล่นครับ
ปกติเล่นอะไรอ่ะ
เล่นอะไรพี่แบงค์ต้องเล่น Free Fire สิครับผม
เออ ก็อันนี้บอกเลยนะครับสำหรับวันนี้ใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมนะครับกับ Garena Free Fire นะครับสามารถไปเล่นกับเขาได้นะที่ด้านหน้าเลยนะครับมีบูธอยู่เนาะแต่คุณบอกว่าคุณชอบเล่นเกมถูกไหมฮะ
ครับ
ผมมีเกมมาให้คุณครับ
เกมอะไรครับพี่แบงค์
ผมจะถามคำถามคุณและคุณต้องตอบตามความเป็นจริง จะได้การันตีไปเลยแต่ผมขอไม่พาดพิงถึงอ่าพาดพิงถึงแหละแต่ว่าขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ
ครับผม
ขึ้นต้นด้วยฟอ ตรงกลางคือลุ ท้ายด้วยกุ๊กครับ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะผมไม่ผิด นะ
คุณนี่มันแรงไม่ตกจริงๆครับ
คำถามครับ พอเสร็จรอบแรกแล้วฟอซับหน้าให้คุณจริงหรือไม่ครับ
จริงครับ
คำถามข้อที่สองครับ จริงไหมครับที่เขาเดินมาถามแล้วว่า เหนื่อยไหม
จริงครับ
ข้อสุดท้าย
คุณนี่มันจริง
หลังจากสัมภาษณ์นักข่าวมาเขาเป็นคนเตรียมข้าวกับน้ำให้คุณจริงหรือไม่ครับ ตอบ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 
กินด้วยกันกินด้วยกันต่างคนต่างหยิบแฟนๆเอามาให้ทั้งนั้นเลย ใช่ไหม อันนี้พูดจริงๆนะฮะ คุณแบงค์เดี๋ยวคุณต้องเคลียร์กับผมแล้วล่ะนะฮะ
เปล่า ผมเยี่ยมคุณทำไมผมก็พูดตามภาพที่ผมเห็น
อืม
เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมโม้เรื่องจริงทั้งนั้น ใครที่ลุ้นใครที่ลุ้นลุ้นได้
ยอมเขาจริงๆคิดทำไมฮะคิดทำไมครับเนี่ย ชอบใจใช่ไหมฮะ
ถ้าชอบสิมันเรื่องจริงอ่ะ
อืม
โอ้ย
ก็ว่าไป
โอ้ยสนุกแล้วล่ะ
ครับ
เดี๋ยวลองคุณเข้าไปก่อนอ่ะแต่ตอนนี้เรามีเกมเนาะที่เราจะมามอบของให้กับทุกๆคนนะครับก็แน่นอนว่าวันนี้เราจะมาจับผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านและได้รับของพิเศษจากคุณโอมไป
อ่า เกมครับ อืม โอเคครับ
โอเคนะ อุ๊ยจริงๆให้เขามาซับแบบด้านหลังเวทีก็ได้
พักผ่อนพักผ่อน
เขาพักผ่อน
หลับหลับหลับ
ใช่เปล่า
นะ
ใช่เปล่า
หลับอยู่หลับอยู่
ใช่เหรอ
ขอบคุณครับน้องปุ๊กครับ
เก็บไว้ก่อนก็ได้นี่ แต่เมื่อกี้คุณเช็ดรุนแรงกว่าฟุกเยอะเลยนะทีเนี้ย ฟุกดูอ่อนโยนอ่อนโยน มา จับรางวัลดีกว่า
มาครับ
มา คนเดียวเท่านั้นนะครับหนึ่งคนเท่านั้น เรียบร้อยครับ ตอนนี้ ชื่อนั้นอยู่ในมือผมแล้วครับ
ครับ
และชื่อนั้นคือ
อ่ะแล้วให้ผมถือทำไมล่ะครับเนี่ย
ก็คุณยื่นให้ผมทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณ เบญจวรรณตรีโอสถครับ
ที่นั่ง
ที่นั่ง ดี ห้า เอฟ เอฟ หนึ่งเก้า ครับผม
อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมฮะ อ่า
ข้างบน โอ้ยเดินทางไกลนะครับเนี่ ย
Put your hands up โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วเดินลงมาเลยตบมือให้เพื่อนด้วย อิจฉาแค่ไหนส่งเสียงแค่นั้น ทั้งฮอกำลังกรี๊ดให้คุณอยู่นะครับ
วันนี้ ของสมนาคุณคุณจะได้ Ohm-Thitiwat กลับบ้านไปสองวัน
อย่างนั้นเดี๋ยวใส่ชื่อฟุกลงไปด้วยนะ
เอาไปสองคนเลย คุณนี่มัน ฮะอะไรนะครับ
เขาพยายามเหมือนกันนะเราก็พยายามฟังเขาอยู่เหมือนกันอะไรนะครับ อ่ะด้านหน้าได้ยินบอกผมหน่อย
เลิกลากแล้ว
เลิกลากแล้วอ๋อ เขาเลิกลากตั้งแต่ต้นงานแล้วนะ ผมยังไม่เห็นตอนไหนที่ตาเขาจะชิดเลย
ผมเป็นคนตาสน
ไม่คุณน่ะเป็นคนตาแข็งทุกงานเลยเว้นพอพูดถึงชื่อชื่อหนึ่งออกมาคุณก็จะ เปล่าครับ ผมยังพูดคำนั้นไม่ได้หรอกมันยังไม่เป็นทางการ
ผมว่าคนเยอะไปแล้ว เดี๋ยวตีเลย
แน่
เดี๋ยวตีเหมือนแฟนคลับเลย
อ่ะเหรอ
นะ
อ่ะแล้วใครตีคุณนะ
น้องโฟกตีผมโอเคไหม
อ่ะ
น้องโฟกตีผม มาเอาให้สุดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราเราอย่าเล่นรุนแรงแฟนคลับผมเป็นคนอ่อนไหว
ได้เลยสวัสดีนะครับ มีอะไรอยากจะคุยกันนะครับอ่ะ ไม่อยากพูดกับผู้ชายคนนี้ก็มีเจ้าของแล้ว
อยากฟังจังเลย มีอะไรอยากจะพูดกับผมไหมครับ ไม่มีแล้วครับ
ไม่อยากคุยด้วย
แต่ผมมีนะฮะ
นี่เลยจัดไป
เดี๋ยวไปคุยสองคนข้างหลังไป
เอ็นแน่ เจ้าชิวจะติงเชียว
พาไปหาน้อง
สักหน่อยไปสักหน่อยไปถือว่าวันนี้ทุกคนจินตนาการเลยนะคือวันที่ยี่สิบหกมีนานะครับ
ครับ
เราอยู่กับ birthday นะอ่ะ happy birthday น้องหน่อย ไม่ครับพี่
สุขสันต์วันเกิดค่ะ แล้วก็ขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จนะคะ
และของที่จะได้วันนี้คือ มันต้องพิเศษกว่านี้อยู่แล้วไม่ใช่แค่ standee แต่เป็น standee กับหัวไม่ใช่นะ คุณไม่ทำอะไรคุณนะ
หมั่นไส้มานานแล้ว
อ๋อ มันใช่ตัวเองอะนะ
ครับ
ครับ
เซ็นตรงไหนดีครับ กลางหน้าผากแล้วฮะ โอ้ว่า นี่ ด้อมนี้นี่เป็นคนตลกนะครับเนี่ย
ถ้าเป็นไปได้อย่าตรงหัวใจนะครับเพราะหัวใจเขามีคนจับจองแล้ว อ่ะไม่ได้อยู่ในหัวใจอยู่ในกระเพาะก็ยังดี เดี๋ยวโกรธยอมนะ
อะไรนะครับ อยากไปอยู่กับน้องฟุกหรือเปล่าครับพี่โอ คุณเป็นใครครับผมคุณลงมาคุยกับผมหน่อย
ไม่อยากจะพูดว่า
หยอกหยอกหยอกผมหยอกเล่นผมหยอกเล่น
พวกคุณไม่รู้อะไร
ขอบคุณนะครับ
อ่ะ
ฝากน้องโอมด้วยนะครับ รู้อะไรนะฮะ
ไม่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 รู้มาถ่ายรูปยังฮะถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปก่อน ซึ่งวันนี้นะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยนะครับ ไอ คิว Sport ขอเสียงตบมือให้เขาด้วย สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆทำให้งานในวันนี้ได้เกิดขึ้นทำให้ทุกคนได้มาเจอกับน้องโอมนะครับ อ่า อ่าไปส่งด้วยอ่ะ นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมเดินไปด้วย ผมไม่อยากอยู่ใกล้คุณ
ไปเลยเหรอ
คุณกัดผมไม่เลิกเลย
คุณอย่ากลับหลังเวทีแล้วกันนะ
อ้าวไม่ไม่เอาแล้วครับ เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วใช่ไหมฮะ วันนี้นึกว่ามาเล่นตลกนะครับเนี่ย อะไรฮะ
โอ้ย โอ้ วันนี้มีความสุขมากๆแต่แน่นอนแหละความสุขที่คุณเคยให้กับพวกเขา
ครับผมมีความสุขมากครับมีความสุขมาก ครับ
เขาก็มีบางอย่างที่อยากจะให้คุณเหมือนกัน
อืม
อยากรู้ไหมครับคืออะไร
อยากครับผม
หันหลังครับ